ล่าสุดนะครับในคลิปเนี่ยก็มีตำรวจสองนายนะครับจากสภ.เมืองอุดรธานีนะครับได้เข้ามาตักเตือนนะครับว่าอย่าเสียงดังเพราะได้มีคนมาร้องเรียนว่าตีสามตีสี่เนี่ยยังร้องเพลงเสียงดังอยู่เลยมารบกวนชาวบ้านด้านก้องศรัณย์นะครับก็มีเหตุผลต่างๆนานามาอ้างนะครับจนล่าสุดเนี่ยทั้งฝั่งก้องและตำรวจก็ได้แยกย้ายไปนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์พี่ก้องนะครับในเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งพี่ก้องเนี่ยก็ได้เปิดใจว่าตอนนั้นเนี่ยสักประมาณตีสองแล้ววันนั้นเนี่ยพี่ก้องขายดีมากก็เลยแบบเออขอร้องเพลงสักหน่อยนึงแต่การร้องเพลงเนี่ยก็คือภาพที่ออกมาร้องใส่ไมค์แล้วก็ไลฟ์สดนะแต่มันไม่มีเสียงออกจากลำโพงซึ่งพี่ก้องเนี่ยก็ได้บอกว่าในขณะที่ตำรวจได้เข้าร้านมาเนี่ยดูลักษณะไม่เป็นมิตรและพี่ก้องเนี่ยก็ได้บอกว่าตำรวจเนี่ยน่าจะใช้วาจาที่ดีกว่านี้ตนก็ไม่ได้เถียงนะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและมุมให้พี่ก้องเนี่ยรู้สึกโมโหนะครับก็คือตำรวจเนี่ยบอกให้ตนเนี่ยปิดทุกอย่างหรือปิดร้านไม่ให้ขายส้มตำในขณะนั้น